4 ตัวช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อระหว่างการซ้อมค่ะ มีอะไรบ้าง ตามไปดูกัน อันแรกเลยไอซ์นั่นเองความเย็น ความเย็นจะช่วย heal จะช่วยให้ร่างกายเราฟื้นฟูกระตุ้นฮอร์โมนได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ อันที่ 2 ก็คือการยืดเหยียดค่ะ การยืดเหยียดหลังการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็น workout แบบใด จะเป็น cardio training จะเป็น strength training weight training เราจำเป็นจะต้องยืดเหยียด ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ dynamic stretching หรือว่าจะเป็น static stretching นะคะ หรือ mobility ต่างๆ เพื่อทำให้ข้อต่อของเราเคลื่อนไหวได้เป็นปกติ สามารถใช้กล้ามเนื้อได้เต็มองศาได้มากขึ้น อันเนี้ยสำคัญ อย่างที่ 3 ค่ะ คืออุปกรณ์กายภาพต่างๆ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่เป็นสายกีฬาที่เป็น performance เป็นนักกีฬานะคะ มีโอกาสเคยไปที่คลินิกกายภาพแน่ ๆ แหละ การที่เราไปที่ตรงนั้นนะมันจะมีเครื่องมือหลากหลายรูปแบบอย่างเช่นเลเซอร์อัลตราซาวด์ shock wave PMS อะไรต่างๆ เหล่านี้มันเป็นคลื่นไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นชนิดคลื่นเลเซอร์ คลื่นแสง คลื่นเสียง หรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หลักการของเครื่องพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้เราฟื้นฟูได้ไวจากการกระตุ้นการ healing จากการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะ ซึ่งแต่ละอุปกรณ์ก็จะมีเทคนิคในการทำแตกต่างกันไปอีก ไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะ อย่างสุดท้ายค่ะก็คือการนวด การนวดค่ะมีหลายแบบ บางคนอาจจะใช้นวดไทย นวดน้ำมัน หรือว่านวดทาง sport massage การนวดเนี่ยคือการกดเพื่อให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไปตรงบริเวณที่เรากดน้อยลง พอจังหวะที่เราปล่อยปุ๊บเลือดก็จะกลับเข้ามาเหมือนคล้ายๆ กับว่าเราเหยียบสายยางไว้อะแล้วก็น้ำไม่ไหลใช่ไหมพอเราปล่อยปุ๊บน้ำก็พุ่งปูดเลยนั้นอันนี้คือหลักการการนวดไทยก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองดีขึ้นจากการนวด oil หรือว่านวดน้ำมัน รวมถึง sport massage ก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ในยุคปัจจุบันก็มีความนิยมมากขึ้น เพื่อที่จะช่วยให้ศักยภาพของการแข่งขัน หรือว่าศักยภาพของ performance ของนักกีฬาคนนั้นๆ สามารถทำได้ดีขึ้นนะคะ ก็มีหลายรูปแบบเลยอาจจะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อก็มีก่อนออกกำลังกายนะคะ หรือก่อนแข่งขัน มีเทคนิคหลาย ๆ เทคนิคเลยก็เพื่อนๆลองเลือกดูค่ะว่าเทคนิคไหนที่เหมาะกับเราเทคนิคไหนที่เราชอบเราสามารถนำมันไปใช้ได้บ่อย ๆ นะคะ ถ้าหากว่ามีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางกายภาพ เครื่องมือไหนเหมาะกับเราในตอนไหน เราจำเป็นต้องเจ็บก่อนหรือเปล่าเราถึงจะมาต้องใช้ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเจ็บนะคะ สอบถามแล้วก็พูดคุยกับหมอเมย์แล้วก็น้องๆทีมงานของหมอเมย์ได้ทุกคนเลยนะคะแชทเข้ามาโทรเข้ามาหรือว่าเวลามาเจอมาร่วมกิจกรรมมาเจอกันก็พูดคุยกันได้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆติดตามคอนเทนต์ดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า